สวัสดีครับ ผมนายณชพัฒน์ ดำรงราชศักดิ์ คณะแพทยศาสตร์ วันนี้ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ 14 มานำเสนอโครงการเที่ยวใกล้บ้านสร้างงานให้ชุมชน บึงตะเคงครับ ก่อนที่พวกผมจะบอกว่าทำไมต้องเป็นบึงตะเคง ผมขอพูดถึงลักษณะและชุมชนบ้านบางระกำซึ่งเป็นที่ตั้งของบึงตะเคงก่อนนะครับ ลักษณะของชุมชนบ้านบางระกำ ชุมชนบ้านบางระกำเป็นชุมชนที่ผู้คนใกล้ชิดกับธรรมชาติและแหล่งน้ำ ทำให้วิถีชีวิตส่วนใหญ่มักผูกกับการเกษตร บรรยากาศสงบ เรียบง่าย และใช้พื้นที่รอบตัวทำกิจกรรมกลางแจ้งได้หลากหลาย ที่นี่คนในชุมชนมีความสัมพันธ์กันแน่นแฟ้น มักรวมตัวทำกิจกรรมงานบุญหรืองานประเพณี ทำให้บรรยากาศโดยรวมอบอุ่น และพร้อมจะต่อยอดไปสู่กิจกรรมใหม่ๆ ที่ดึงดูดคนภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมได้ครับ บึงตะเคงตั้งอยู่ที่หมู่บ้านตะเคง ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก พื้นที่แห่งนี้มีความโดดเด่นทางธรรมชาติและระบบนิเวศ ทั้งบึงน้ำกว้างใหญ่ ทุ่งนาสีเขียว และแนวป่าไม้ที่ล้อมรอบ ทำให้บึงตะเคงเป็นหนึ่งในพื้นที่ธรรมชาติที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และการเรียนรู้วิถีชีวิตใกล้ชิดสิ่งแวดล้อม นอกจากความงดงามทางธรรมชาติแล้ว บึงตะเคงยังมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของคนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นที่พักผ่อน เดินเล่น ออกกำลังกาย หรือเส้นทางสัญจรภายในชุมชน บึงแห่งนี้จึงไม่เพียงเป็นแหล่งธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวิถีชีวิตที่ผูกพันระหว่างคนกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างแนบแน่นครับ จุดเด่นของพื้นที่นี้คือ พื้นที่กว้างขวาง เหมาะจัดกิจกรรมกลางแจ้งและงานชุมชน เพราะสามารถรองรับคนได้จำนวนมาก จึงจัดกิจกรรมได้หลากหลาย เช่น กีฬา ดนตรี หรือเทศกาลต่างๆ ครับ แถมที่นี่ยังเป็นบรรยากาศที่สงบ ร่มรื่น ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาติ เนื่องจากเป็นจุดพักผ่อนที่หนีความวุ่นวาย จึงเหมาะกับการท่องเที่ยวแบบ slow life หรือพวก introvert ที่ไม่ต้องการพบปะผู้คนมากมายครับ ที่นี่ยังมีแหล่งน้ำและทรัพยากรพื้นถิ่น สามารถต่อยอดทำกิจกรรมเชิงนิเวศ เพราะมีพืชน้ำและสัตว์พื้นถิ่น จึงสามารถนำกิจกรรมเรียนรู้และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้ อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ที่ใกล้ชุมชน เดินทางสะดวก นักท่องเที่ยวเข้าถึงง่าย เนื่องจากไม่ต้องใช้เวลานานในการเดินทาง จึงเหมาะกับทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวจากตัวเมืองครับ และสุดท้ายที่นี่ยังเอื้อต่อการสร้างอาชีพ เช่น ร้านอาหารพื้นบ้าน ร้านกาแฟเล็กๆ หรือกิจกรรมเช่าพื้นที่ทำกิจกรรม พอเปิดโอกาสให้คนในชุมชนสร้างรายได้ จึงช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวครับ และนี่คือแผนที่ที่เป็นข้อมูลจากช่วงก่อนสถานการณ์โควิด-19 โดยแสดงให้เห็นการจัดสรรพื้นที่และสิ่งอำนวยความสะดวกในขณะนั้น เกาะใหญ่อยู่บริเวณตรงกลางของบึง มีจุดจอดรถสำหรับผู้มาเยือนและห้องน้ำบริการใกล้ๆ มีพื้นที่สตรีทฟู้ดและฟู้ดทรัคสำหรับพักผ่อนและทานอาหาร รวมทั้งสปอนเซอร์บูธและเวทีหลักสำหรับจัดกิจกรรมหรือการแสดงต่างๆ ครับ รอบๆบึงยังมีจุดจอดรถหลายจุดรองรับนักท่องเที่ยวและโซนสปอร์ตชิพสำหรับกิจกรรมทางน้ำ เรียกได้ว่าที่นี่มีทั้งธรรมชาติและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เหมาะสำหรับพักผ่อนหย่อนใจและทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่น่าเสียดายที่ด้วยผลกระทบของสถานการณ์โควิด-19 ทำให้โครงการในรูปแบบนี้ไม่สามารถดำเนินต่อได้ครับ ด้วยเหตุนี้เอง พวกเราจึงได้เลือกบึงตะเคงเป็นสถานที่ในโครงการเที่ยวใกล้บ้านสร้างงานให้ชุมชนครับ โครงการนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญ 3 ประการคือ 1. เพื่อให้นิสิตส่งเสริมการท่องเที่ยวใกล้บ้านที่บึงตะเคง 2. เพื่อให้นิสิตใช้สื่อดิจิทัลในการประชาสัมพันธ์พื้นที่ และ 3. เพื่อสร้างรายได้และเพิ่มโอกาสให้กับชุมชนผ่านกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ครับ ในส่วนขอบเขตการศึกษา เราได้ทำการศึกษาในวันที่ 26 มิถุนายน 2568 ถึง 21 กันยายน 2568 ณ บึงตะเคง ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ลักษณะการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และประยุกต์ใช้เครื่องมือดิจิทัลในการโปรโมทสถานที่ครับ โดยพวกเราใช้เป็นสื่อ TikTok ครับ ต่อมาคือประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากโครงการนี้ โครงการนี้จะส่งเสริมให้เกิดการสร้างงานให้กับคนในชุมชน เพิ่มรายได้จากการขายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ช่วยให้ชาวบ้านมีความภูมิใจในท้องถิ่นและอนุรักษ์วัฒนธรรม และยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวแบบมาแล้วอยากมาอีก โดยเน้นคุณค่าของชีวิตชนบทครับ โดยวิธีการดำเนินงานของเราคือขั้นตอนการวางแผนการดำเนินงาน สมาชิกในกลุ่มร่วมกันคัดเลือกสถานที่ที่สอดคล้องกับหัวข้อโครงการเที่ยวใกล้บ้านสร้างงานให้ชุมชน และสมาชิกในกลุ่มยังร่วมกันกำหนดวัตถุประสงค์ของโครงการ และร่วมกันจัดทำแผนการดำเนินงาน พร้อมกำหนดหน้าที่ของแต่ละบุคคล นี่คือการขั้นวางแผนการทำงานครับ คลิปนี้เป็นการประชุมเพื่อเลือกสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับกิจกรรมของเรา โดยพิจารณาความสะดวกและความน่าสนใจของพื้นที่ และคลิปนี้เป็นการวางแผนดำเนินงาน แบ่งหน้าที่จัดตารางเวลา และเตรียมสื่อประชาสัมพันธ์เพื่อให้กิจกรรมเป็นไปตามเป้าหมายครับ ส่วนวิธีการดำเนินงานของเรา ขั้นตอนการดำเนินงานตามแผน เตรียมงานตามแผน ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ก่อนลงพื้นที่จริง กำหนดสิ่งที่ต้องได้รับจากการได้ลงพื้นที่จริง และปฏิบัติตามแผน หลังจากนั้นก็เดินทางไปลงพื้นที่จริง และเก็บรวบรวมข้อมูล สมาชิกในกลุ่มช่วยกันระดมความคิด โดยนำเสนอข้อมูลที่ได้รับจากการลงพื้นที่ มาคิดหาวิธีการส่งเสริมการท่องเที่ยว และออกแบบแนวทางการโปรโมทผ่านสื่อดิจิทัลครับ หลังจากโปรโมทผ่านสื่อดิจิทัล เราจะทำอินโฟกราฟิกและโปรโมทผ่านเพื่อนนิสิตจากการสุ่มสัมภาษณ์ และนำผลการดำเนินงานจากการโปรโมทมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ สรุป และประเมินผล และได้จัดทำโครงงาน และตรวจสอบรูปเล่มโครงงานและปรับปรุงแก้ไขครับ วิธีการประเมินของพวกเราจะมีกันทั้งหมด 3 วิธีคือ 1. ผ่านช่องทางสื่อออนไลน์หรือก็คือ TikTok 2. ผ่านการสัมภาษณ์ และ 3. ผ่านการสอบถาม และนี่คือแผนการทำงานของพวกเราครับ ในส่วนของ Digital Tools เราได้ทำการใช้ Microsoft Word Line Google Meet Google Map Google Form แล้วก็ Wikipedia ครับ อีกทั้งยังมี ChatGPT Google AI Studio CapCut Canva แล้วก็ TikTok ครับ โดย Microsoft Word เราใช้พิมพ์รายงานโครงการ จัดทำเอกสารสรุปผลและเรียบเรียงข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐาน Line ใช้เป็นช่องทางการสื่อสารภายในกลุ่ม ช่วยประสานงานนัดหมาย และแลกเปลี่ยนข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว Google Meet ใช้ประชุมออนไลน์ระหว่างสมาชิกกลุ่ม เมื่อไม่สะดวกเจอหน้ากันจริง หรือต้องการประชุมแบบออนไลน์ครับ Google Maps ใช้ค้นหาพิกัดบึงตะเคง สำรวจเส้นทางการเดินทางและระยะทางจากมหาวิทยาลัย รวมถึงแสดงเส้นทางแก่ผู้สนใจที่จะมาพื้นที่นี้ครับ ส่วน Google Form ใช้สร้างแบบสอบถามสำรวจความคุ้นเคย ความต้องการและความคิดเห็นของนิสิตหรือบุคลากรเกี่ยวกับบึงตะเคง และได้ทำการใช้วิกิพีเดียในการค้นคว้าข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และความเป็นมาของพื้นที่ ส่วน ChatGPT เราใช้ช่วยวิเคราะห์ข้อมูล สร้างเนื้อหาเขียนรายงาน หรือช่วยคิดคำโปรโมทหรือสคริปต์วิดีโอนะครับ Google AI Studio เราใช้สร้างเนื้อหาเชิงสร้างสรรค์ เช่น คำโปรโมท วลีดึงดูด หรือแนวคิดนำเสนอโดยอาศัย Generative AI CapCut เราใช้ตัดต่อวิดีโอการนำเสนอผลงาน เพิ่มเสียง เพลง หรือตัวหนังสือ หรือเอฟเฟกต์ให้น่าสนใจ ส่วน Canva เราใช้ในการออกแบบโปสเตอร์ อินโฟกราฟิก และสื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์ เช่น ปกวิดีโอ โพสต์โปรโมทใน Facebook ส่วนอย่างสุดท้ายคือ TikTok ซึ่งเป็นช่องทางการเผยแพร่วิดีโอโปรโมทบึงตะเคงให้เข้าถึงกลุ่มนิสิตและคนทั่วไปได้อย่างง่ายและรวดเร็วครับ ส่วนนี้คือผลจากการโปรโมทสถานที่ผ่านช่องทาง TikTok และผ่านการสัมภาษณ์ครับ และนี่คือผลจากการสำรวจจากช่องทางแบบสอบถามครับ สรุปผล โดยที่ผลจากการโปรโมทผ่านสื่อดิจิทัล เช่น TikTok Facebook และ Infographic ทำให้กลุ่มนิสิตและบุคลากรที่มีความรู้จักและคุ้นเคยกับบึงตะเคงมากขึ้น โดยเห็นได้ชัดว่าจากจำนวนผู้ที่ไม่เคยได้ยินชื่อบึงตะเคงลดลงจาก 57.1% เหลือ 42.1% ขณะที่ผู้ที่เคยไปเยี่ยมชมเพิ่มขึ้นจาก 14.3% เป็น 29.8% แสดงให้เห็นว่าการใช้สื่อดิจิทัลสามารถช่วยสร้างการรับรู้และความสนใจต่อสถานที่ได้ การอภิปรายผล โดยที่ผลจากการดำเนินโครงการนี้ชี้ให้เห็นว่าการใช้สื่อดิจิทัล เช่น TikTok และ Infographic สามารถเพิ่มการรับรู้เกี่ยวกับบึงตะเคงในกลุ่มนิสิตและบุคลากรได้อย่างชัดเจน จำนวนผู้ที่รู้จักบึงตะเคงเพิ่มขึ้นหลังจากการโปรโมท แสดงให้เห็นว่าการใช้เครื่องมือดิจิทัลมีประสิทธิภาพและสามารถทำให้เห็นถึงการสื่อสารและสร้างความสนใจต่อแหล่งท่องเที่ยวใกล้บ้านได้ครับ การสำรวจด้วย Google Form ก่อนและหลังโปรโมตมีข้อจำกัด เช่น กลุ่มผู้ตอบไม่เหมือนกัน และจำนวนไม่เท่ากัน ทำให้การเปรียบเทียบข้อมูลมีความไม่สมบูรณ์ อย่างไรก็ตาม ผลจากการลงพื้นที่และสื่อดิจิทัลสะท้อนให้เห็นถึงจุดแข็งของบึงตะเคง เช่น พื้นที่กว้าง โล่ง และเหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้งครับ โดยรวมโครงการสามารถตอบสนองวัตถุประสงค์ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวใกล้บ้าน และพัฒนาทักษะการใช้สื่อดิจิทัลของนิสิตได้ในระดับหนึ่ง แต่ยังมีโอกาสพัฒนาต่อได้ เช่น การประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องและสร้างกิจกรรมดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มความน่าสนใจและการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้มากขึ้นครับ ข้อเสนอแนะ คือ จัดทำฐานข้อมูลกลุ่มเป้าหมายเพื่อให้สามารถติดตามผลก่อนและหลังโปรโมตได้อย่างแม่นยำ ส่งเสริมความร่วมมือกับชุมชนให้มีร้านค้าและผู้ประกอบการเพื่อสร้างรายได้และมีความส่วนร่วม พัฒนาและเพิ่มความถี่ในการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องทั้งออนไลน์และออฟไลน์ และสุดท้ายขยายช่องทางสื่อดิจิทัลเพิ่มเติม เช่น Facebook YouTube Shorts Instagram Reels เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้มากขึ้นครับ และนี่คือทั้งหมดของการนำเสนอในวันนี้ครับ และสมาชิกกลุ่มที่ 14 ขอบคุณครับ